ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทที่ 3 นะคะ กิจกรรมการพัฒนาทักษะทางภาษาค่ะ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในบทที่ 3 มีดังนี้นะคะ ข้อ 1 บทนำ ข้อ 2 การส่งเสริมพัฒนาการทางภาษากับพัฒนาการทางสมองและร่างกาย ข้อ 3 รูปแบบของความผูกพันที่ส่งผลต่อพัฒนาการทางภาษา ข้อ 4 เราจะไปดูกันนะคะว่าเด็กเล็กเรียนรู้ภาษาได้อย่างไร ข้อ 5 แนวทางการนำเสนอกิจกรรม และวิดีโอประกอบตัวอย่างการนำเสนอกิจกรรมนะคะ ข้อ 6 บทบาทของผู้ใหญ่ สรุปบทเรียนและการนำไปใช้นะคะ หัวข้อที่ 3.1 นะคะ บทนำกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางภาษา ภาษาคือเครื่องมือที่สำคัญในการปรับตัวของเด็กเล็กนะคะ เด็กคนหนึ่งจะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ใช่แค่รู้ว่าตัวเองชื่ออะไร หรือว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แต่มันรวมถึงการที่รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง แล้วโลกตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร ในแง่ของภาษานะคะ เด็กเล็กๆยังไม่สามารถพูดได้ หรือเด็กที่เริ่มหัดเดินก็ยังไม่สามารถพูดได้ชัดนัก พวกเขาจะมีความอึดอัดมากที่ไม่สามารถสื่อสารกับผู้ดูแลได้ เด็กเล็กๆจะพยายามอย่างมากในการแสดงออกเพื่อให้ผู้ดูแลเข้าใจว่าพวกเขากำลังต้องการอะไร และเมื่อผู้ดูแลแสดงถึงความเข้าใจในการสื่อสารของเด็กแล้ว เด็กๆจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ จากนั้นพวกเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อไป โดยเฉพาะพัฒนาทักษะด้านภาษานี่แหละค่ะ เรามาทบทวนทฤษฎีในบทที่ 1 กันสักหน่อยนะคะ ท่านพอจะจำได้ไหมคะ ว่าอะไรบ้างที่ช่วยให้เด็กสามารถพัฒนาทักษะทางภาษาได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ ทฤษฎีทั้ง 3 ข้อที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆได้มีความสามารถในการพัฒนาทางด้านภาษาอย่างง่ายดาย ข้อแรกนะคะ จิตซึมซับ เด็กมีจิตซึมซับที่จะสามารถซึมซับรับเอาภาษาสื่อสารที่อยู่ในชุมชนแวดล้อมตัวเด็กได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษากาย ข้อต่อไปนะคะ การเรียนรู้ไวของเด็ก เด็กมีการเรียนรู้ไวด้านภาษา และนี่คืออีกหนึ่งพลังที่ผลักดันให้เด็กๆสามารถรับเอาภาษาที่แวดล้อมตัวอยู่มาเป็นภาษาของตัวเองได้ ข้อที่ 3 นะคะ คือแนวโน้มการแสดงออกของพฤติกรรมมนุษย์ด้านการสื่อสาร เพราะมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม การสื่อสารจึงเป็นทักษะที่สำคัญมาก ในการที่จะช่วยให้มนุษย์นั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ความรัก ความผูกพัน ความมั่นใจ ความสบายใจ และความไว้ใจผู้ดูแล ก็ทำให้เด็กอยากพัฒนาทักษะการสื่อสาร โดยเริ่มจากการสื่อสารกับผู้ดูแลก่อน ก่อนที่จะค่อยๆพัฒนาไปสู่การสื่อสารกับผู้อื่นต่อไปนะคะ